สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวนัวค่ะ มื้อนี้กินข้าวแลงค่ะ มันสิเป็นมืดๆแหน่เด้อ เพราะว่าปรับไฟบ่ได้ ปรับไฟบ่ได้แล้วบาดนี้ อั่น อื้อ โยนไปก่อน <laughs> มัน มัน มันค่ำค่ะ มันบ่ มันบ่มีไฟแบบสตูดิโอหั้นนะ อยู่บ้านพักบ่ได้เอามานำ ก็จะมีแจ่วค่ะ แจ่วใส่แมงแคงคือเก่า แกงยอดอ้อยเคยกินบ่ แล้วก็นึ่งปลายอน ปลายอนนี่คือปลาน้ำโขงเดะ แจ่วบักเลน แจ่วบักเลนกับแจ่วบักเขือเทศ เห็ดเผาะ อืม นึ่งปลา แกงยอดอ้อย ยอดอ้อยแกงใส่อันนั้นแซ่บแท้ อืม เครื่องในไก่แล้วก็ใส่ผักกะแยง เลิศเลิศค่ะ เนาะค่ะ คือเก่าคุณแม่ คุณแม่ คุณแม่เฮ็ด อืม อืม ฝนตกเด้อค่ะเนี่ย ฝนตก ใส่บักบวบ หวานบักบวบ หอม หอมยอดอ้อย ยอดอ้อยนี่แกงแซ่บเดะ บาง บางคนก็ไม่ชอบจะบอกว่ามันเปรี้ยว แต่มันก็บ่ได้ส้มเปรี้ยวคักดอกค่ะ มันก็พอดีแซบแหละ มันก็จะหอมอ้อย มันเหมือนอะไรสิถามน่ะ คือหน่อไม้ แต่แซ่บไปคนละแบบค่ะ อืม ฝนตก ผักกะแยง พู้นล่ะ มาพร้อมฟ้าพร้อมฝน ยอดอ้อย เพิ่นไปหักเอา คุณแม่หักมาแต่บ้าน มันเป็นอ้อยดำ ของตัวเอง แจ่วปลาแดก กินกับข้าวอยู่บ้านนี่ขาดแจ่วปลาแดกบ่ได้เด้อค่ะ ต้องมีแจ่วจ้ำ ก็สิคือกันกับ กินอั่น อาหารตามสั่ง อั่น โต๊ะก็ได้ กินอาหารตามสั่ง ต้องมีพริกน้ำปลาล่ะสิเป็นแบบเดียวกันเนาะ จ้า เห็ดเผาะนึ่ง ปลาญ้อน ปลาญ้อนนะ หาเบิ่งในอั่น Google เด้อ มันสิคือกันกับปลาเสื่อม เป็นปลาบ่มีเกล็ด ก็คือปลาหนังค่ะ บ่ได้กินหลายปีแล้วเด้อยอดอ้อยเนี่ย อืม ค่ะ ฝนตกแล้วอากาศดีดี ต้มส้มกบ อืม เลิศคือกัน เลิศที่หนึ่ง ต้มส้มกบก็ได้ค่ะ แซบเดะ นึ่งปลาบ่ได้เด้อมื้อนี้ นี่แกงอันนี้คัก <laughs> นึ่งปลาได้กินบ่อยเดะ แกงอันนี้ไม่ค่อยมีนะคะเนี่ย แกงยอดอ้อย ใส่ขมจักหน่อยแซบ คุณแม่บ่ได้ใส่ เราใส่เครื่องในไก่ อืม อร่อย ฝนตก ร้อนก็ร้อนแรงแรง พอฝนตกมาแหน่ก็ไคแหน่ จักหน่อยอึ่งก็ออก กบน้อย สิพอก่อนเด้อค่ะ ค่อยมากินข้างนอกเอา มันสิยาวโพดแล้วก็ฝนมันเริ่มสิแรงขึ้นแรงขึ้นแล้วจ้ะ มันสิบ่ได้ยินเสียงเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ